สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะวันนี้ผมจะมา cast เกมอาร์
เจ้าจะยอมทำอะไรบ้าง
โอ วีเล่น
เพื่อให้ความปรารถนาเป็นจริง
ป่านะครับ วันนี้จำใจเล่นป่านะแต่ก็เล่น support นะจ๊ะ ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเด้อ
ฮ่า
เดี๋ยวติดตามขอให้สนุกกับคลิปนะครับ
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว ที่ข้าไม่มีหัวใจ เพราะข้าให้มันกับคนอื่นไปแล้ว ฮ่า เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
First blood.
เจ๋งแจ๋ว
สิ่งที่ข้าทำมันเลี่ยงไม่ได้
เลือดของฉันเหลือน้อย
เจ้านี่
An enemy has been defeated.
ดีกว่าเอเวอร์ไนท์เยอะเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
คิดจะมาเกรียนป่าแล้วครับคิดจะมาเกรียนป่า อีคิดจะมาเกรียนป่า
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
อืม เล่นเง่าๆนะครับ
สั่งข้างั้นเหรอ ระวังคำพูดหน่อย
You have defeated an enemy.
ฮ่า
Dragon and Slayer have appeared.
An ally has been defeated.
นี่จะเป็นจุดจบของเจ้า
Ultimate. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หลีกไปซะ
An enemy has been defeated.
เจ้าน่ะ ได้ตายไปแล้ว
Double kill.
จ้า ฮ่า ไปแล้ว
รวมตัว
Slayer has been defeated.
แผ่นดินสะเทือน
An enemy has been defeated. Shut down.
มองคันหอกของข้าไหม
Ultimate!
นี่จะเป็นจุดจบของเจ้า
Nice assisting.
หลีกไปซะ ฮ่า
Onslaught!
มองคันหอกของข้าไหม
Ultimate!
สั่งข้างั้นเหรอ ระวังคำพูดหน่อย
Onslaught!
ฮ่า ฮ่า เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Bloodbath!
Nice assist.
เจ้านี่ดีกว่าเอเวอร์ไนท์เยอะเลย
Your team has destroyed a tower.
ที่ข้าไม่มีหัวใจ ข้าให้มันกับคนอื่นไปแล้ว เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
Dominating!
ย่ามองคันหอกของข้าไหม
Double kill! Bloodbath!
สิ่งที่ข้าทำมันเลี่ยงไม่ได้
Onslaught!
Justice will always prevail. หลีกไปซะ เดี๋ยวจะสอนให้รู้ว่าความโหดร้ายมันเป็นยังไง
Shut down!
มองท่านหอกของข้าไหม ฮ่า
Dominating!
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว มองท่านหอกของข้าไหม
ฝากดูแลป้อมด้วย
ตาย
ได้เลย
Slayer has been defeated.
นี่มันน่าขยะแขยงพอๆกับเอเวอร์ไนท์เลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สิ่งที่ข้าทำมันเลี่ยงไม่ได้
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย รวมตัว
Dragon and Slayer have evolved.
Your tower has been destroyed.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ที่ข้าไม่มีหัวใจ
An ally has been defeated.
ข้าให้มันกับ
Legendary!
ดีมาก
Shut down!
แผ่นดินสะเทือน
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Nice assisting.
ไว้ เจ้านี่ดีกว่าเอเวอร์ไนท์เยอะเลย
รีบไปกันป้อมก่อน
นี่เป็นจุดจบของเจ้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
สั่ง
Your team has destroyed a tower.
ระวังคำพูดหน่อย แผ่นดินสะเทือน
Dark Slayer has been defeated.
น่าขยะแขยงพอๆกับเอเวอร์ไนท์เลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จะเป็นจุดจบของเจ้า มองพันหอกของข้าไหม
Ultimate. Your tower has been destroyed.
เจ้าเนี่ยได้ตายไปแล้ว
ก็ไปแล้วนะครับ มันจะเกมยาวนะ
An ally has been defeated.
ป้อมได้ไหม
มองพันหอกของข้าไหม
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวนี้
An enemy has been defeated.
เจ้าเนี่ยได้ตายไปแล้ว
เราทำท่าแอคนะ มาดิ มันก็ไม่กล้าบวกกับเรานะ
An enemy has been defeated.
ครับ
Your team has destroyed a tower.
ว่ามันได้มันคุ้มเสียนะครับ
An enemy has been defeated. Bloodbath.
มาดูกันนะครับ
มองพันหอกของข้าไหม
Aced.
หน้า เอส
Ultimate.
ครับเราวางงานยาวเลยนะครับ
เจ้าเนี่ยได้ตายไปแล้ว
แตกสามทางไหมครับ ผมจะแตกสามทางนะครับ เอา ตามมาตาม มามีใจก็ตามมาเพื่อน
Your team has destroyed a tower. Dominating.
Shut down.
ขอโทษด้วย
Onslaught.
ใจก็ตามมา
Legendary.
มองท่านหอกของข้าไหม
ใจก็ตามมาเพื่อนชายเพื่อนฝูง หืม หืม
Bloodbath.
เราจะต้อง
Double kill.
ใจก็ตามมาเพื่อนฝูง น่าเข้าไหมล่ะ มันไม่น่าเข้าอ่ะ จบก็จบเลยถ้าจบ แต่จบก็จบเลยนะ โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับชอบฝากกดไลค์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนขอบคุณที่รับชมนะครับขอไปก่อนบ๊ายบาย